สวัสดีครับ ในคลิปนี้เคนจะมาสอนทำ วิธีการ blur หรือ censor รูปภาพหรือข้อความในคลิป video เนี่ยเอาแบบเนียนๆเลยนะว่าเราไม่อยากให้แบบว่ามันเป็นที่คาดสีดำหรือเป็นรูปอะไรเงี้ยเราอยากให้มันเนียนๆไปกับรูปตามมาดูวิธีทำกันเลยครับ อันนี้เป็นคลิปที่เคนทดลองอัดเมื่อกี้ เราก็จะมีไฟล์ video อยู่ตรงนี้ ทีนี้สิ่งแรกที่ต้องทำคือเราต้องรู้ก่อนว่าตรงไหนที่เราจะ blur เช่น ตรงรูป header ตรงนี้นะเคนอยากจะ blur มาให้มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ อย่างแรกคือถ้าง่ายๆก็คือ ขยายหน้าจอนี้ออกมาก่อน เสร็จปุ๊บ กด Command Shift แล้วก็ สี่ แล้วมันก็จะเป็นลูกศรนี้แล้วก็ Capture รูปนี้ออกไป อ่านี่วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองคือเอาคลิปที่เราถ่ายนี่แหละ เปิดด้วยโปรแกรม วี แอล ซี นี้ เสร็จปุ๊บเราก็เลือกที่เมนู video แล้วก็เลือก Snapshot อ่ะ ก็จะได้เหมือนกัน ก็จะได้รูปนี้มา แล้วต่อไปเราไปทำอะไร ต่อไปเราเอาไปทำ blur รูปที่เราต้องการ ถ้าเอาง่ายๆนะ ใช้โปรแกรม Photoscape X อ่ะ หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว รูปที่เราเตรียมไว้ ส่วนที่เราต้องการ เราก็ลากลงมาเลย แล้วก็ไปเมนู Editor อันนี้เคนเลือก Editor ไว้อยู่แล้ว แล้วก็เลือกตรงเมนู Adjustment เลือก Blur กดปุ๊บ มันก็อยากจะถามมันก็จะถามมาว่าเราจะ blur แบบไหน blur แบบเลน blur แบบ medium นี่ อ่า blur หนักขนาดไหน แล้วก็ปรับได้ว่าจะเอา blur มากไหม อ่าอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ก็จะอ่านตัวอักษรไม่ออกแล้ว สักสิบ ไม่เอา สิบสามสิบสี่ สิบห้าอ่ะประมาณนี้เคนต้องการแล้วเคนกด apply แล้วกด save แล้วก็ save เลย ดูรูปเดิมที่เปลี่ยนยัง อ่ะเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็ปิดนี้ไป ตรงส่วนนี้ใช่ไหมเราจะ blur แล้วก็ลากรูปเนี้ย ลงมาเลย ตึ้ง มันจะเป็นพอลากมาปุ๊บเนี่ย มันจะเต็มหน้าจอ เรามาเลือกตรงเมนูนี้ครับ จาก Cut Away เนี่ยเป็น Picture in Picture เสร็จปุ๊บแล้วก็ปรับตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็ลาก ตึ้ง อ่า ทีนี้เราก็ดูตรงไทม์ไลน์ video ว่าเราอยากจะให้มัน blur ขนาดไหน แต่ว่าในเบื้องต้นเห็นว่าพอใส่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมีขีดอย่างนี้ ซึ่งซึ่งแปลว่ามันจะค่อยๆ blur จนสุด แล้วพอถึงสุดเวลาที่เรากำหนดมันก็จะค่อยๆชัดขึ้น ถ้าดูตามไทม์ไลน์จะเป็นงี้ อ่าค่อยๆ blur พอถึงสุดปุ๊บก็จะค่อยๆชัดขึ้น ทีนี้เราไม่เอาเราอยาก blur เลย แล้วก็เลื่อนตรงนี้เสร็จ เปิดปุ๊บ blur เลย นี่ ทีนี้เราอยากให้ blur ถึงตรงไหนเราก็เลื่อนไทม์ไลน์ดูก่อน สมมติตรงนี้ เราก็เลือก ก็จะ blur ถึงตรงนี้ อ่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนี่เราก็จะ blur แบบเนียนๆเห็นไหม ชัด blur ชัด blur ช่วงที่ video นี้เราก็จะ blur แล้วก็ชัดอ่า หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้เคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ